ครับสวัสดีครับวันนี้มา ชม ทำ power bank อเนกประสงค์ไว้ใช้นะครับ วันนี้ก็ สั่งของมานะครับเป็น แบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ เป็นแบตลิเธียมนะครับแบตเตอรี่ลิเธียม 12 โวลต์ พร้อมอุปกรณ์ชาร์จนะครับ อุปกรณ์ชาร์จก็มา ผมก็เลยมา ผูกใส่กัน ไว้ทำ อเนกประสงค์ครับชาร์จโทรศัพท์ ซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะครับเนี่ย ซื้อมาเพิ่ม เพื่อที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับเนี่ย ที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับผม มีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟ ตั้ง ผมจะลองวัดไฟดูนะครับตั้งไว้ที่ โวลต์กระแสตรงนะครับ สีแดงบวกสีดำลบนะครับ ลองวัดดูได้กี่โวลต์ ได้ 12.16 นะครับ ดูนะครับเห็นไหม 12.16 โวลต์นะครับ ทีนี้ก็ ใช้ ชุดนี้นะครับลองดู ครับไฟสีแดงขึ้นนะครับใช้ได้ ชุดนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไฟขึ้นนะครับ ใช้ได้เดี๋ยวจะลองชาร์จโทรศัพท์ดูนะครับ นี่นะครับเป็นอุปกรณ์ สายชาร์จโทรศัพท์ ครับ ปึ๊บ ชาร์จเครื่องที่กำลังถ่ายนี่แหละครับ ชาร์จได้นะครับไฟเข้า นะครับ มันจะได้หลายย่านนะครับ 2.4 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ เป็น 3.0 กับ 3.1 แอมป์นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ 2.1 กับ 1.0 แอมป์ นะครับ เราเลือกใช้ตาม ความถนัด นะครับ ใช้ได้ดีนะครับ ราคาก็แล้วแต่เราจะได้ กี่ AH นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ